สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ครับเรามีเกมที่เป็นตัว demo มาเล่นกันอีกหนึ่งเกม กับเกมที่มีชื่อว่า EREBOUND มาดูกันว่า demo เกมตัวนี้จะเป็นยังไง มาเราสตาร์ทเลย start demo เลือกNew Game มา ดูว่าตัวเกมจะเป็นยังไง อ้าวมันคือเอ๊ะมันบอกว่าเราหลับไหลมาอย่างยาวนาน โอเคมา เริ่มเราต้องทุบนี่ ดูเหมือนว่าตอนแรกเราจะถูกจับอยู่ในกรงแล้วก็แขวนอยู่โอ้ค่อนข้างที่จะสูงเลย ตอนนี้เราออกมาได้แล้ว เราฟาดกรงตอนนี้กรงพังแล้วก็ออกมาได้ กระโดดไป เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่ข้างเขานี่ไงมาดิเฮ้ยเดี๋ยวมันใจเย็นใจเย็นนะเรียบร้อยเฮ้ยมีแค่ตัวเดียว เอ๊ะลักษณะและตัวนี้มันไม่บินมา มันจะบินมาใส่เราไหมไม่น่าจะบินใส่เราไป เราสามารถหนีออกมาจากกรงที่คุมขังเราได้ละไป เอ๊ะเดี๋ยวนะ ดูจากทางข้างหน้าเฮ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันโจมตีแบบไม่รู้ตัวเลยโอ้ยมันใส่มันจะเป็นพลังแสงลำแสงบางอย่างฟาดใส่เราเฮ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน เฮ้ยโอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะระวังระวังระวังข้างบนเป็นหนาม ไป ตอนนี้ต้องวิ่งหนีก่อน เดี๋ยวนะเรามาให้กด E โอเค ตอนนี้มันคือการสอนให้เรา กระโดดในการโจมตีศัตรูนั่นเอง โอเค ตรงพื้นที่ใหม่ๆแต่ละจุดจะมีศัตรูออกมา กดยังไงทำไมถึงไม่ไปโอเค เข้าใจแล้วอ๋อเราต้องกดโจมตีศัตรูไปด้วย ในการเมื่อกระโดดอยู่กลางอากาศ เข้าใจแล้ว เราสามารถโจมตีศัตรูอ้าวแล้วทำไมไม่ไปโอเค นี่เราต้อง เดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาโอ้เดี๋ยวนะคอ เอาใหม่เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอา เอ๊ะกดกระโดด เฮ้ย ทำไมไม่โอ้ยได้ยังรอด ตรงนี้ข้างล่างก็ยังคงเป็นหนามเดี๋ยวระวังนึง รอดไป เฮ้ยอ๋อเฮ้ยเราเดี๋ยวนะ กระโดดเฮ้ยเราต้องกระโดดคือกระโดดให้สูงนิดนึงไม่อย่างนั้นไม่พ้นตรงที่เป็นหนามนี่แน่นอน มารอจังหวะให้ใส่ให้ไอตัวแสงมันฟาดลงไปทีนึงแล้วไปเลยแล้วก็ไปเลยเยี่ยม ต่อไปก็ เราสามารถ ขว้าง เป็นมีดเป็นอาวุธใส่ศัตรูได้ เมื่อโอเค เรา โอเคไป เดี๋ยวนะอ้าว มาดิเฮ้ยเดี๋ยวนี่ มาดิ เราอย่าให้มันมาเข้ามาใกล้ เรียบร้อยต่อไป ข้างบนไปไม่ได้ข้างบนก็เป็นน้ำแต่ว่า ตรงนี้พอที่จะกระโดดได้ไหม ไม่ได้มันกระโดดไม่สูงมากพอ ตรงนี้เดินได้ ตรงหญ้านี้เราตัดได้ นี่แล้วก็ต่อไป มายังโซนต่อไป ยังคงนี่เราเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น เฮ้ยอ๋อ โอเคความ เราสนุกมามากพอแล้วไอ้เจ้า มีเพียงเวลาเล็กน้อยที่จะ เฮ้ยอ้าวอะไร อ้าว เราต้องเรียนรู้ มันบอกว่าเราเรียนรู้เรื่องสีอะไรสักอย่าง มา เฮ้ย ตอนนี้ เราลงมายังตรงพื้นเบื้องล่างของ ดินแดนแห่งนี้แล้ว มันมีสองทางให้เราเลือกซ้ายหรือว่าขวา ถ้างั้นเราลองเดินมาขวาดูก่อนว่ามีอะไรไหม ตรงนี้ก็ มันเป็น อ๋อให้เราค้นหา มันจะมีตัวโทเทมมีเครื่องรางอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อมันสามารถเครื่องรางสามารถเพิ่มability ให้กับเราได้แล้วก็ เราต้อง ถ้าเป็นรูปหัวใจนี่เรามันจะช่วยในการเพิ่ม เลือดให้เราได้โอเค เดี๋ยวนะเอ้ยอะไร คริสตัลแห่งชีวิต เฮ้ยเดี๋ยวนะมันทำอะไรได้มั้งทำอะไรได้หรือเปล่าเอ้ยอ๋อ นี่ตรงนี้คือ อ๋อนี่โทเทม เราสามารถเราเลือก เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเอาที่เป็นหัวใจเอาเป็น คริสตัลแห่งชีวิตนี่ละกันดูแล้วว่าน่าจะช่วยเรา มันคือช่วยเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะแล้วก็ ถ้าหากเราโดนโจมตีจากศัตรูใช่ไหม ตอนนี้เลือดเรามีอยู่4 เราสู้ไปแบบนี้ก่อนเพราะว่า อาจช่วงแรกอาจจะ เอา เพื่อนนักธนู โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปยังเราต้องค้นหา tower แล้วก็เพื่อจะ อ๋อจะช่วยคือเราจะต้องช่วยชีวิต พวกพลเมืองที่นี่ อ้าวแล้วพลเมืองที่นี่ถูกจับและแต่เราก็ถูกจับไปด้วย เออ อ๋อเขาบอกเขาไม่สามารถปกป้องผู้คนไว้ได้ ก็เลยอยากจะ หาคนช่วย โอเคมาเราเขาบอกให้เราตามไปได้ เราจะได้รับโทเทมด้วย แล้วก็ของสวมใส่โอเคไป ได้ เฮ้ยอะไรอ้าว แล้วมาอยู่ข้างบน อ้าวเอ้ยอ๋อเหมือนกับว่า เอ๊ะหรือว่าเขาคอยปกป้อง อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวนะ เขาอยู่บน tower อยู่ตรงป้อมปราการที่ไว้ป้องกัน เพราะเขาว่าเขาเป็นนักธนูเขาเลยต้องอยู่บน tower เพื่อ ป้องกันศัตรูคือจัดการศัตรูจากด้านบน อ้าว เฮ้ยอ้าว เดี๋ยวนะแล้ว อ๋อโอเค ไอเราก็นึกว่าจะอยู่ข้างบนตลอด นี่อะไร เฮ้ยอ้าวตกลงว่า ให้ตามไอ้นักธนูนั้นไปใช่ไหม ไม่ใช่ว่าให้เราเฮ้ยเดี๋ยวนะ เราขึ้นได้ด้วยเราก็นึกว่าเราจะขึ้นไม่ได้ อ้าวเมื่อกี้เอ๊ะ เฮ้ยหรือว่าเดี๋ยว นะขอเดินไปดูด้านขวาสุดๆก่อนว่ามีอะไรไหม อ๋อมันไปไม่ได้อ๋อคือมันบอกว่าให้เราเข้าไปตรงห้องเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้ที่เราเข้าไปแล้วก็ออกมา นี่ตรงนี้ ตรงหอคอยนี่ไง tower ตรงนี้นี่เองที่มันมาถึง อะไร อ๋อ อันนี้คือผู้ดูแลอาคาร มันบอกว่า ในสถานที่ใน tower นี่มีกับดักอยู่ด้วยแล้วก็เป็นกำแพงหินมีกับดักอยู่ มันมี เอา อ๋อให้เราช่วยฟื้นฟูตัวอาคารนี้ขึ้นมา มันมีแล้วก็มันบอกว่าที่นี่อาจจะมีพวกที่แข็งแกร่ง อยู่เราต้องจัดการใช่ไหม ได้ เฮ้ยอะไร เอา อีกแล้วอันนี้เป็นรูนงั้นเราลองดูว่ามีรูนอะไรไหม มันยังไม่มีอะไรให้เราเก็บด้านบนก็เราก็กดไม่ได้ด้วยนะ ไม่เป็นไรออกไปก่อนออกไปก่อน ด้านบนนี่ไปได้ไหมไปไม่ได้ไปว่าต้องออกไป น่าจะต้องลองขึ้นไปด้านบนอีกว่ามีอะไรไหม อ้าวนี่ตรงนี้เอ้ยโอ้ย มา ต่อไปก็เดี๋ยวนะตรงนี้มีลิฟต์ให้ขึ้นเยี่ยม แล้วก็เฮ้ยนี่อะไร เราได้รูนมาอีกหนึ่งอัน มา ต้องระวังไอ้ข้างๆเลยนะ ส่วนนี้มันมีหนามอยู่เฮ้ยอ้าว เฮ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้ว อ้าว แล้วเฮ้ยอะไร ทำไมถึงไม่ขึ้น ขึ้นไปสิขึ้นเอาโอเค อ้าว เข้ามาแล้วไม่มีอะไรแล้ว แค่นี้เหรอ ไอ้เราก็ อ้าวแล้ว ไม่มีทางไปต่อแล้วเราจะไปตรงไหนต่อหรือว่าต้องกลับไปหานักธนูนั่น มาดูออกข้างนอกดูว่า จะมีอะไรอีก อ้าว แล้วมันบอกว่าให้เราเข้าไป คราวนี้เฮ้ยอะไรอะไรมีอะไรอะไรอะไรเฮ้ยอะไรอะไร นึกว่าจะมีอะไรอีก เออ อ๋อเราต้องเข้าไปเอารูน เดี๋ยวนะ รูนจากไอตัวเมื่อกี้หรือว่ายังไง หรือว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเราเอารูนมาแล้วไม่ใช่หรือว่ายังไง งงเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ก็เราก็เอามาแล้วนะรูนนะ เดี๋ยว ตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วไอ้ห้องเมื่อกี้เราก็เอามาแล้วนะรูนอะ ใช่ไหม เนี่ย อ๋อนี่ อยู่นี่ แล้วก็ยังไง เอา ตกลงว่าเราหยิบหรือว่าเราเก็บ โอเคลองดู เฮ้ยตกลง นะ เราเก็บหรือว่าเรา อ๋อ นี่เราน่าจะหยิบมาแล้วนะ งงมาแล้วไม่รู้ว่าเก็บใส่กล่องหรือว่าหยิบออกมา มาออกไปที่นักธนูเหมือนเดิม คราวนี้ได้แล้วนะได้แล้วใช่ไหม ยังอีก อะไรกัน แล้วตกลงว่าเมื่อกี้เราหยิบหรือว่าเราเอาออก เดี๋ยวนะขอดูก่อน อันนี้ก็ไม่มีอะไร ตกลงว่าเราหยิบหรือว่าเรา <laughs> อ้าวก็นี่ก็เอาออกก็เอามาเลยนะ หรือว่าอะไรยังไงงงกันเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ของที่เรา อ๋อนี่ทางนี้นี่ทางนี้ อ๋อมันบอกว่ายังไม่สามารถใช้ได้เพราะเป็นแค่ตัว demo เฮ้ยแล้วตกลงว่าเราหยิบหรือว่าเราออกกันเนี่ย <laughs> นี่เราก็ได้หมดแล้วนะรุนอ่ะ เฮ้ยตกลงเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวด้านบนมันจะขึ้นได้ อ่า เราได้รูนมาแล้วอีกอันหนึ่ง นี่คืออะไร อ้าวเราก็ใส่ไปแล้วนะ มันบอกว่าอยากได้รูนมันรูนสีเขียวเมื่อกี้ เราใช้รูนสีเขียวตรงที่เป็น น่าจะเป็นหลุมศพหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้เราเดี๋ยวนั้นเราขอดูก่อน ตอนนี้เรามีรูน2อันแล้ว มาเฮ้ยเอา มาคราวนี้เราดูว่าจะได้ แล้วหรือยังต้องออกไปก่อน มาคราวนี้ได้มา2แล้วนะ เรียบร้อยโอเค โอเคตอนนี้เราพร้อมที่จะลุยแล้ว เราพร้อมแล้วไป มา ไม่รู้ อ้าวอะไร โอเคเตรียมพร้อม ไหนยังไง มาแล้วมัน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 มาแล้วโอ้ยโดนโอ้ยโดนเลยเหลือใจเหลือ3แย่แล้ว แต่พร้อมนี่ เราต้องหลบด้วยนะเพราะว่ามันมีฟาดกลับด้วยไอ้ศัตรูพวกนี้ ไอ้ตัวปีศาจสีดำนี่ ไอ้ตัวปีศาจตาแดงพวกนี้ มันมีการจบเอ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยหลบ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  ไอ้ตัวนี้มันมาใหม่มีการโยนอะไรใส่เราด้วยมีการโยนพลังใส่เรา นี่เราต้องตีแล้วก็หลบด้วยไม่นั้นโดนมันตีกลับแน่นอน นี่โอ้ยดีนะที่เรามีเพื่อนนักธนูคอยช่วย มาดิ เฮ้ยคราวนี้มันลอยได้โอ้ยโดนโอ้ย เฮ้ยต้องจัดการนี่ ไอตัวนี้มันลอยได้เฮ้ยมันเหมือนกับเป็นโดรนนะเนี่ย โอเคเรียบร้อยเว็บแรก เอ้ยอะไรโอ้ยตกใจ นึกว่าอะไร เราได้หัวใจกลับมาอีกหนึ่งดวง ตกใจเหมือนกับว่า เออ โอเค เราต้องค้นหากุญแจ แล้วก็ เดี๋ยวนะอ้าว โอเค ต้อง โอเคเหมือนกับว่ามันให้เรา ค้นหากุญแจแล้วก็เพื่อจะไปเปิดประตูบางอย่างภายใน tower อ้าวหรือว่าต้องกลับเข้าไปใน tower เมื่อกี้อีก ได้เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าเอ้ยอะไรนี่คืออะไร กุญแจแห่งหัวใจ แล้วยังไง โอเคได้กุญแจมาแล้วเริ่มเว็บที่2มาแต่พร้อมเลย พร้อมแล้วมา เว็บต่อไป มีตัวอะไรอีกมาดู เฮ้ยตัวแดงนี่เหมือนเดิม นี่ มาดีมาดีเฮ้ยมีหัวใจให้เราเก็บด้วยนี่ มัน drop หัวใจด้วยเฮ้ยระวังระวัง ต้องระวังไอ้ตัวที่มันยิงลูกไฟได้ด้วยนี่ ซ้ำสองที อย่าให้มันเข้ามาเฮ้ยมันเริ่มมามันเริ่มมา เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบกำจัดมัน มาหลายเว็บมัน มาเยอะมาเยอะมาเยอะอุ้ยหลบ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  ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนให้เพื่อนช่วยต้องให้เพื่อนช่วยแล้ว นี่แน่โอ้ยโดนอีกแล้ว ไอ้ตัวบินอีกแล้วไอ้ตัวบินอีกแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้ว เดี๋ยวนะคอยจัดการไอ้ตัวล่างก่อน นี่ ไอ้ตัวบนก็ต้องจัดการไอ้ตัวล่างก็ต้องจัดการเฮ้ย นี่ ระวังระวังระวังจะตัวยาวระวัง เฮ้ย นี่ นี่ นี่เฮ้ยตัวบนเรา เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ นี่เราเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว คราวนี้ไล่เลยไล่ไล่เรียบร้อยเว็บที่2ผ่าน ต่อไปยังไง มามีตัวอะไรก็ไม่กลัวแล้วตอนนี้ ดีนะที่มีเพื่อนนักธนูคอยช่วย เหมือนว่าอ๋อมันบอกว่าเพื่อนเราบอกว่าครั้งต่อไปนี่เราอาจจะหยุดมันไม่ได้ คือ เราต้องหาอาวุธที่ดีกว่านี้ เพื่อจะสู้ในเว็บต่อไปนั่นเอง แต่นี่มันให้เราสู้เลย ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมไหมล่ะมาเว็บต่อไป มาดิอ้าว ยังไง เฮ้ยเดี๋ยวนะอ้าวตกลงว่ายังไง คือมันบอกว่าเพื่อนเราบอกว่าต้องมีอาวุธที่แข็งแกร่งกว่านี้นะ พร้อมสิ อ้าว อ๋อมันเพื่อนเราบอกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ว่าที่ได้สู้ร่วมกับเรา เข้าใจแล้วมา คราวนี้น่าจะเป็นบอส เว็บนี้เราต้องระวังให้ดีเพราะว่าอาจจะเจอบอสแล้ว ต้องระวังต้องระวัง นี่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 ตีเข้าไปตีเข้าไปเฮ้ยเพื่อนมาช่วยเลยเพื่อนมาช่วย เราต้องให้เพื่อนช่วยโอ๊ย โอ๊ยโดนโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยมันโอ๊ยโอ๊ยจะตัวเอาจะตัวเอา เย่แล้วเย่แล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเราโดนไม่ได้เราโดนไม่ได้ เราโดนคือเราตุยเลยโอเคยังดีที่ได้เลือดมา โอ๊ยเฮ้ยแบบนี้ยากเลยเนี่ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโดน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  อย่าให้มันเข้าใกล้ tower อ่ะ เฮ้ยแบบนี้ยากแบบนี้ยากเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เรียบร้อย เราตุยนะเนี่ยแย่แล้ว ต้องรีบเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีรูนให้เราเก็บไหม ไม่มีไม่มีไม่มีแปลว่าเราต้องรีบรีบกลับไปช่วยเพื่อนก่อน มันจะเริ่มใหม่ไหมเนี่ยอย่าบอกว่าเริ่มเว็บหนึ่งใหม่นะ มา โอเค ไม่เป็นไร ยังดีที่ว่าเริ่มในเว็บสุดท้ายใหม่ เราต้องตีให้ ไอตัวลอยต้องจัดการไปด้วย ที่จริงมันโจมตีได้ไม่ยากนะเพราะว่าโจมตีแล้วก็สับไปเนี้ย แต่ว่าโอ๊ย โอ๊ยโดนอีกแล้ว เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อนทำไมไม่ช่วย เดี๋ยวเราจัดการตัวบนให้โอ๊ยโดนโอ๊ย อีกแล้ว โอ้ ไม่เป็นไร คือต้องจับจังหวะให้ดีเพราะว่า ศัตรูมันมาทั้งบนและล่างต้อง ระวังให้ดีนิดนึง มาอีกทีนึงเพื่อน ขออีกทีนึง <laughs> มา เดี๋ยวเราจะแบบว่าเฮ้ยเราตีแบบนี้โอ๊ยโดนโดนโดนโอ๊ยไอตัวบนไอตัวบนไอตัวบน โอ้ย ยากยากยาก มันจะไม่ยากนะแต่ว่าเอ้ย มันเริ่มไถมันเริ่มไถมาแล้ว ช่วยทีเพื่อนช่วยที เฮ้ยเลือดไม่มีเลย โอ้ยนั่นได้เลือดมา โอ้ยโดนโอ้ยโอ้ยโดน โอ้ยหรือว่าลองถ้าสามารถกระโดดข้ามไปได้น่าจะกระโดดข้ามไปดูด้านหลังมัน กระโดดข้ามไปจัดการมันจากด้านหลังแล้วกัน แต่ว่า มันมาเรื่อยๆแบบนี้เรา เอา มันไม่มีอาวุธใหม่นะสิเพื่อนเอ้ย ต้องมีแต่สู้อย่างเดียว มีแต่ต้องเดินต้องสู้ งั้นเราใช้วิธีการตีแบบนี้เลย โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยหลบหลบหลบโอ้ยหลบไม่ได้ โอ้ย ต้องยอมให้มันเข้ามาใกล้นิดนึงโอ้ยโดนอีกแล้ว เฮ้ย เพื่อนยิง เฮ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว แบบนี้ต้องพยายามให้เพื่อนช่วยให้เยอะๆแหละเพราะว่าไม่อย่างนั้น โอ้มันมีตัวที่ โยนลูกไฟใส่เราด้วยมันค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงเพราะว่าเราอ้อมไปด้านข้างในด้านล่างคือถ้าเป็นไอตัวนี้เราไม่ยากสักเท่าไหร่ เรากวาดมันได้แต่ถ้าเป็นไอตัวที่ นี่ แบบนี้ โอ้ยโอ้ยโดนยังไงเนี่ย โดนได้ไงโดนได้ไง โอ้ย นี่ แบบนี้ดีกว่าเราจัดการไอตัวล่างแล้วก็ตัวบนให้เพื่อนเราจัดการ นี่ นี่ มาดิมาดิมาดิโอ้ย ไอตัวบนเพื่อนเราก็จัดการไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ย มันน่าจะให้เพื่อนเราจัดการจากด้านบนนะเนี่ย เฮ้ยมันเข้ามาใกล้แล้วมันเข้ามาใกล้แล้วโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราถอยก่อนไม่เป็นไร ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ โอ้ยเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆมา เฮ้ยมันมาตรง tower แล้ว โอ้ยเดี๋ยว มันจะเข้าไปถึงตรงโซนที่เป็นเมืองแล้ว โอ้ยโดน โอ้ยเฮ้ยมัน ตี มันจะโอ้ย เฮ้ยเราไม่น่ากระโดดเลยน่าจะเข้าไปข้างในเมื่อกี้นิดนึง โอ้ย มันเข้ามาตรง tower แล้ว มันโจมตีใส่ตัว tower นี้ด้วย โอ้ย เพื่อนเราบอกจริงว่าต้องมีอาวุธที่แรงกว่านี้แต่ว่าเราไม่มีอะดิ มา ต้องพยายาม เฮ้ยเราจะแบบนี้ดีกว่าเราต้องจัดการไอ้ตัวที่บินให้ได้ให้หมดก่อนให้เร็วที่สุดก่อน นี่ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย โอ้ยเรียบร้อย เอ แล้วเราจะ อ้าวเราจะเก็บทำไม มีอะไรให้ใช้อีกไหมเนี่ย เออ ไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นให้ใช้แล้ว มีแต่ต้องสู้อย่างเดียวเท่านั้น มา มาเพื่อนมา อีกนิดนึงไม่เป็นไร ต้อง พวกนี้ต้องตีให้ดี ไอ้พวกนี้ยังไหวอยู่แต่ว่า คือเราสู้ได้แน่ถ้ามีแค่ไอ้พวกนี้ คือต้องตีให้โดนเอ้ยตีไม่โดนนะเนี่ยโอ้ยโดนอีกแล้ว เลื่อนมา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 เยี่ยม เออ นี่ โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยโดนได้ไงเนี่ย โอ้ย โอ้ยมันโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้ยมันโอ้ยโดนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวบนไอ้ตัวบน เฮ้ยนั่นแหละเฮ้ยเพื่อนจะหมดแล้วจะหมดแล้วเยี่ยม มาเหลือมากเลยเหลือมากเลยเหลืออีกนิดนึง เหลือพวกตัวบนอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงเพื่อนอีกนิดนึงเพื่อน เออ โอ้ยมันยิงมันยิงมันยิงเฮ้ยมันยิงมันยิง นี่เลย อีกแค่ตัวเดียวโอ้ยอีกแค่ตัวเดียวเรียบร้อย ในที่สุดเราก็ปกป้อง tower ไว้จนได้ ในที่สุดเราก็ เป็นเกียรติสำหรับ คุณที่ว่าสามารถปกป้อง tower ไว้ได้ เยี่ยม คุณต่อสู้ โอ้ยเราใช้ เวลาไปประมาณ25ไม่นาทีนะน่าจะเป็น25นาทีในการต่อสู้ เรียบร้อย ขอบคุณที่เล่น demo ของเรา เรียบร้อยคือ ก็ จบไปแล้วครับสำหรับ เกม ตัว demo ของเกมนี้ ก็ถือว่า เล่นสนุกใช้ได้ คือ สามารถเรียกว่าการต่อสู้มันเป็นเว็บแบบนี้คือเราต้อง ต่อสู้ให้ดีต้องหลบให้ดีต้องคอยระวังให้ดี ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีเกมตัว demo อะไรมาเล่นกันอีกเดี๋ยวจะลงให้เรื่อยๆ ก็วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ